ท่านได้รับเงินรางวัลจากการสุ่มตัวอย่างค่ะ
จริงเหรอ
จากบริษัทประกันชีวิตญาติท่านเพิ่งเสียชีวิตท่านได้รับเงินประกัน3 ล้านบาทค่ะ
หู 3 ล้าน
ความโลภของมนุษย์ให้ฟังเอาไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทั้งหลายให้คิดเอาไว้ ทุกวันนี้การต้มตุ๋นหลอกลวง ผู้คนถ้าไม่เห็นหน้ากันนะอย่าไปเชื่อคนง่าย อย่าไปไว้ใจอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน มันจะจนใจเราเมื่อภายหลัง ให้คิดเอาไว้ ถูกต้ม ถูกหลอก ถูกตุ๋น มันไม่ใช่แต่ระดับ โง่เง่าเต่าตุ่นนะ พวกปริญญาตรีโทนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ข้าราชการเก่าแก่ ก็เคย โดนต้มเคยหลอกมาแล้ว อันนี้ก็มากต่อมาก เพราะนั้น ฟังเอาไว้นะลูกหลานนะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ไว้ใจบุคคลที่ควรไว้ใจ ถ้าบุคคลที่ไม่ควรไว้ใจ อย่าไว้ใจ ให้ระวังเอาไว้ ตั้งความสงสัยเอาไว้ก่อน เอ๊ะ มันจะมาทางดีแล้วมาทางเลวในหน้านะ ตั้งความสงสัย ในเมื่อเห็นผลงานออกมานะ เป็นคนดีจริง ยังค่อย สร้างบุญสร้างกุศลด้วย ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจด้วย ขนาดเป็นนักพจน์นักบวช หลวงพ่อก็เคยได้ยิน เห็นแล้ว ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น การต้มตุ๋นหลอกลวง เพราะนั้นสรุปแล้วเกิดมาในโลกเนี่ย ถ้าว่าใครไว้ใจคนง่าย เชื่อคนง่ายนะ โดยร่างเป็นเบี้ยล่างเขาทั้งหมด เป็นผู้ถูกต้มตุ๋นหลอกลวงทั้งหมด แต่ถ้ามันมีเวรมีกรรมในอดีตชาติหนีไม่พ้นนะลูกหลานนะ พอตัวเองไปต้มไปตุ๋นไปหลอกไปลวงเขามาในอดีตชาติ เกิดมาชาตินี้พอเขาพูดแล้วก็เชื่อเขาหมดนะ เหมือนกับหมากินความคิดแล้วเงี้ยลักษณะ เขาพูดไม่น่าเชื่อตัวเองก็เชื่อไปตามเพราะอะไร เพราะกรรมเก่า <laughs> กรรมเก่าในอดีตชาติ ตัวเองไปหลอกไปลวงเขามาก่อน ชาตินี้เขาเลยเอาคืนว่างั้น มาเอาคืนเราก็เชื่อเขานะ ผลที่สุดจนหมดตัว อย่างที่ว่านั่นนะ ดูแล้วก็น่าสงสารนะ สรุปแล้วเพราะความโลภตัวเดียวเนี่ยนะ ความโลภเนี่ยพาให้ตัวเองตกต่ำ ทำให้ คนอื่นหลอกลวงต้มตุ๋นเราได้ง่าย ถ้าเราไม่มีความโลภในจิตใจแล้วนะ ต้มยากเลยนะลูกหลานนะ